คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา ทดลองเครื่อง Wave 110นะตัวรอง Top ปี 2022 นะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับว่าตอนนี้ Wave 110ตัวรอง Top ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย ตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา ลองเครื่องนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Wave 110ตัว รอง Top ปี 2022 นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นตัวไมค์ดิจิตอลนะครับคันสุดท้ายนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้มีแต่ไมค์สายนะครับพอดีเหลือคันสุดท้ายสีเทาดำนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทดลองเครื่องดูนะครับว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อัปเดตราคาไปเลยว่าตอนนี้ราคาล่าสุดของ Wave 110ตัวรอง Top ปี 2022 นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินผ่อนเท่าไหร่เงินสดเท่าไหร่นะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ก็ทำสัญญานะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เลยมาลองเครื่องดูนะครับ อันนี้ผมเปิดแค่สวิตช์กุญแจนะครับผมนะยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับไฟหน้าเขาก็ติดแล้วนะครับผม ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับผมเนี่ย ไฟหน้านี่แบบสีขาวเลยนะครับผมถ้าเป็นไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบ หลอดสีส้มนะถ้าเป็นแบบหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้า Full LED ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ คันนี้ใส่ตะกร้ากันลายไปก็สวยเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม นี่นะตัวนี้จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์สายแล้วนะครับผมนะแต่ว่าราคาดิจิตอลกับสายก็ราคาเท่ากันนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดไมค์ดูนะครับนี่ครับ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ นี่ฮะเวลาเครื่องติดนะครับไฟหน้าเขาก็จะสว่างมากขึ้นนะครับเวลาเปิดกุญแจก็จะสว่างนิดเดียวนะครับพอเวลาเครื่องติดก็นี่ฮะจะสว่างมากนะครับ เวลากลางคืนเนี่ย ฮะ มันจะเป็นสีขาวนะครับมันจะไม่เป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าระบบไฟ Full LED มันก็จะดีอย่างเงี้ยครับเวลากลางคืนจะสว่างมากนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับราคารอง Top ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับผมนะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ 47,900 นะครับราคาบางพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านะครับผมฮะบางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านะครับผม ตัวนี้ก็ดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 0% นะครับ จ่ายรับรถอยู่250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับส่งงวดก็ เริ่มต้นอยู่ที่ ดอกเบี้ย 1.79 1.59 นะครับแล้วก็ระยะยาวสุดได้48 งวดนะครับผมนะตอนนี้เราเพิ่มงวดยาวขึ้นเป็น4 ปีนะครับก็จะมี1 ปี2 ปี3 ปีแล้วก็4 ปี48 งวดนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับว่า เอาแบบไหนนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่สตาร์ทแล้วนะครับผมนี่นะเครื่องยนต์ก็ เงียบนะครับผมนะเงียบแล้วก็นิ่งนะครับผมนี่ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์นี่110 ซีซีนะครับ1ลูกสูบนะฮะ2วาล์วนะครับตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่47มิลนะครับช่วงชักนี่ 63.1 นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบจานไฟนะครับนี่ฮะเงียบเลยนะครับผม ไม่มีดังนะครับเครื่องยนต์เงียบกริบเลยนะตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์วน4ระดับนะครับเหยียบไปข้างหน้าเป็น1 2 3 4นะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผมนะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นรอง Top นะครับเพื่อนๆนะก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวด นี่ครับ ก็จะเป็นล้อซี่ลวดดิสเบรกหน้านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีสตาร์ทมือนะครับ นี่ครับสตาร์ทมือ สายคันเร่งก็แบบ2สายนะครับเวลาบิด สายคันเร่งก็จะดึงกลับคืนนะครับจะไม่ค้างนะครับผมนะจะไม่เกิดอันตรายแต่ผู้ขับขี่นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงนะครับเนี่ยถ้ากดตัวนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็แตร นี่ครับสวยงามนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์น้ำมันนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับกิโลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราใส่เกียร์หนึ่งก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับเวลาใส่เกียร์หนึ่งนะครับไฟสีเขียวนี้ก็จะดับนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2022 นะครับตัวรอง Top นี่นะลายใหม่นะครับแล้วก็เครื่องตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็เขารับประกันเครื่องให้3ปีนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนระบบหัวฉีดนี่ก็รับประกันให้5ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ ลูกค้าสบายใจได้นะครับเพราะว่า Honda เขารับประกัน ให้ดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งเครื่องนะครับแล้วก็ระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับอัตราประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะ ประหยัดมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าแบบ ทนนะครับแล้วก็ ประหยัดแล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ 40,000 กว่าๆนะครับผม แนะนำตัวนี้เลยนะครับเวฟ110ตัวรอง Top ปี 2022 นะครับลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ ราคาก็ 47,900 บาทนะครับ ราคาดาวอยู่ที่ 0% นะครับ ดอกเบี้ย 1.79 แล้วก็ 1.59 นะครับ ส่วนค่างวดนะครับก็ยาวสุดได้48งวดนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเอานะครับว่าจะเอา1ปี2ปี3ปีหรือว่า4ปีนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้าย นี่ครับ ไฟท้ายเวลากลางคืนนะครับก็สวยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบตัวนี้อยู่นะครับตัดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับข้างหน้าก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันตกนะครับ กันตกนี่ก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูใต้เบาะกันนะครับผมว่า ตัวนี้เขาทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่ฮะครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับ 1,000 กิโลเมตรได้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ออกรถใหม่ก็ครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสมุดรับประกันนะครับผมนะก็ รับประกันนะทั้งคัน3ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้5ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับผม ออกที่นี่ก็ถ่ายมันเครื่องฟรี3ปีนะครับ นี่ฮะอย่าลืมนะครับครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับผมนะ สำหรับถังน้ำมันตัวนี้ก็จุน้ำมันได้5ลิตรนะครับ กล่องเก็บของก็มีประมาณนี้ครับไม่ใหญ่มากนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะครับ นี่ครับผม สวยนะครับสีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ระบบสายไมค์กับไมค์ดิจิตอลนะครับก็คือเหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่ตรงไมค์แค่นี้แหละครับผมนะ ถ้าไมค์ดิจิตอลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นไมค์สายนะครับก็ เกียร์น้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนสตาร์ทมือก็เหมือนกันนะครับ นี่เวลากดสตาร์ทก็ติดง่ายนะครับผมนะ เครื่องก็เงียบนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็น ฝาครอบคลัตช์นะครับ นี่เงียบกริบเลยนะครับเพื่อนๆไม่ดังนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรุ่นนี้ครับผมสอบถามเพื่อนๆพี่ๆที่เข้า มาตรวจเช็คนะครับ 1,000 กิโลหรือ 4,000 กิโลนะครับถามว่าการขับขี่เป็นไงบ้างส่วนมากเขาก็จะตอบนะครับประมาณว่า ประหยัดแล้วก็ทนนะครับแล้วก็ ใช้ดีนะครับผม นี่ครับเหมาะมากนะครับสำหรับออกให้ลูกให้หลานหรือว่าเราออกไว้ขับ ไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงานนะครับผมว่าตัวนี้นะตอบโจทย์ได้ดีนะครับเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับผมนะสำหรับเครื่อง110 ซีซีนะตัวนี้ก็มีทั้งหมด4สีนะครับก็จะมีสี เทาดำนะฮะที่รีวิวตัวนี้นะครับผมแล้วก็สีดำเทาน้ำเงินดำนะครับแล้วก็สีแดงดำนะครับ ตอนนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับปี65เดือนมิถุนายนนะครับผม ราคา 47,900 บาทนะครับ ราคาดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 0% นะครับดอกเบี้ย 1.59 1.79 นะครับตอนนี้ก็สามารถผ่อนยาวได้ถึง48งวดนะครับ ทุกวันนี้ออกรถง่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ อยากจะออกรถก็ทุกวันนี้ก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยโดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะฮะ แต่ว่าเขาจะเช็คเครดิตบูโรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีครับ